พฤติกรรมเสี่ยงรถพังเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการขับขี่รถนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีการขับขี่บางประเภทนะครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ เรากระทำไปเนี่ยทำให้รถเราพังเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่ามีพฤติกรรมแบบไหนบ้าง หนึ่งก็คือการสตาร์ทรถแล้วก็เร่งเครื่องออกตัวทันทีนะครับ ซึ่งก็จะทำให้อายุการใช้งานของเครื่องยนต์เนี่ยสั้นลง หลังสตาร์ทรถเนี่ยเราควรจะค่อยๆออกตัวขับช้าๆก่อนนะครับ 2. ไม่สนใจไฟเตือนบนหน้าปัดรถ ซึ่งมีผลต่อความปลอดภัยของรถยนต์นะครับ เราจะต้องดูคู่มือรถนะครับ รีบหาอาการผิดปกติทันที ถ้ามีสัญญาณไฟเตือนนะครับ 3. ปล่อยของเหลวในเครื่องยนต์แห้งนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเสื่อมสภาพและเสี่ยงเกิดอันตรายขณะขับขี่ เพราะฉะนั้นควรจะนำรถเนี่ยเข้าศูนย์สม่ำเสมอเมื่อถึงระยะซ่อมบำรุงนะครับ 4. เมื่อเจอลูกระนาดทางขรุขระหลุมบ่อไม่ชะลอความเร็ว ก็จะทำให้ช่วงล่างเนี่ยเสื่อมสภาพ ยิ่งขับเร็วก็ยิ่งพังเร็ว รับแรงกระแทกมากกว่าปกตินะครับ 5. เหยียบคันเร่งจนมิด คิกดาวน์บ่อยๆ ลากรอบเครื่องยนต์ เร่งเครื่องแซง เร่งความเร็ว เหล่านี้เนี่ยจะทำให้อายุการใช้งานระบบเกียร์สั้นลง สิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่มขึ้น เพราะรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้น และ 6. เปลี่ยนเกียร์กระทันหัน เช่นรีบร้อนเปลี่ยนเกียร์ถอยหลัง เพื่อเดินหน้าโดยไม่รอให้รถหยุดสนิทก่อน ก็จะทำลายระบบขับเคลื่อน ระบบส่งกำลัง อายุการใช้งานของระบบเกียร์ก็จะสั้นลงนะครับ ทั้ง 6 แบบนี้เนี่ยคือพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้รถของเราเนี่ยพังเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเอง